สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจอยจะ พาเด็กๆมาทำกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็มีชื่อว่าน้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ คือ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าน้ำละลายอะไรได้บ้าง แต่ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ เรามารู้จักกับวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ก็มีแป้งมันนะคะ มีเกลือค่ะ มีเม็ดโฟมค่ะ น้ำตาลแว่นค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ทรายค่ะ เมล็ดถั่วเขียวค่ะ แล้วก็น้ำค่ะ น้ำเปล่า เรามาเริ่มกิจกรรมการทดลองกันเลยนะคะ เริ่มจาก เอาน้ำตาลแว่นนะคะ น้ำตาลแว่นเดี๋ยวครูจอยใส่น้ำก่อน ใส่น้ำเปล่าลงไปในแก้วนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจอยก็จะใส่น้ำตาลแว่นลงไป เด็กๆคิดว่าถ้าครูจอยใส่น้ำตาลแว่นลงไป เด็กๆคิดว่าน้ำตาลจะละลายไหมเอ่ย ลองดูนะคะ 1 2 2 ก้อนพอนะคะ แล้วครูจอยก็ทำการ คนให้มันละลาย ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ ว่ามันจะละลายไหม เป็นยังไงคะเด็กๆ น้ำตาลแว่นมันละลายไหมคะ มันละลายแต่ว่ามันจะใช้เวลาในการละลาย นานนะคะ นานสักนิดนึง นะคะ จากเมื่อกี้ที่ครูจอยใส่ไปมันเป็นก้อนใหญ่ๆขนาดใหญ่นะคะ ตอนนี้มันเริ่มละลายแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไป เรามาดูน้ำตาลทรายกันดีกว่า น้ำตาลทรายครูจอยก็ จะใส่น้ำลงไปก่อน ครูจอยก็จะใส่น้ำตาลทราย1ช้อนชา นะคะ แล้วก็ จะทำการ คน ให้ น้ำตาลทราย ละลายไปกับน้ำ ลองดูนะคะว่ามันจะละลายหรือเปล่า เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ มันเริ่มละลายแล้ว เมื่อกี้ครูจอยใส่ไป1ช้อนชา ตอนนี้น้ำตาลทรายมัน เริ่มจะละลายไปกับน้ำแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้เวลาน้อยกว่าน้ำตาลแว่นนะคะ น้ำตาลทราย เด็กๆสังเกตดู ตอนนี้มี เม็ดของน้ำตาลทรายนิดเดียวแล้ว เหลือนิดเดียวแล้วค่ะ และแล้วตอนนี้ก็ละลายหมดแล้ว แสดงว่าน้ำตาลทรายละลายในน้ำได้ดีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดู เกลือกันนะคะ การละลายของเกลือ ครูจอยจะใส่เกลือไป1ช้อนชานะคะ เด็กๆคิดว่าเกลือมันจะละลายในน้ำไหมคะ ลองดูนะคะ เกลือมันจะมีเม็ดเล็กกว่าน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ สามารถละลายน้ำได้ดีกว่าน้ำตาลทรายนะคะ ตอนนี้ ละลายหมดแล้วค่ะ เกลือละลายน้ำหมด แล้วละลายได้ดีกว่าน้ำตาลทรายค่ะ ต่อไปมาดูแป้งมันกันนะคะ จอยจะใส่แป้งมันไป1ช้อนชาเหมือนกันนะคะ มาดูกันนะคะว่า แป้งมันละลายน้ำได้ดีหรือเปล่าเอ่ย นี่ครูจอยใส่ไปยังไม่ทันได้คนเลยนะลูก แป้งมันก็ละลายกับน้ำหมดแล้ว แสดงว่าแป้งมันละลายน้ำได้ดีที่สุดเลย ละลายหมดแล้ว แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียว ต่อไป ครูจอยจะ ใช้เมล็ดถั่วเขียวเมล็ดโฟม และก็ทรายนะคะ มาดูกันว่าเมล็ดถั่วเขียวเมล็ดโฟมและทรายจะละลายในน้ำได้ดีหรือเปล่าเอ่ย นี่ค่ะ เริ่มจากเม็ดทรายก่อนนะคะ ครูจอยใส่ไป1 2 3ช้อนชาเลยนะคะ เด็กๆสังเกตดูเห็นอะไรไหมคะ ละลายไหมเอ่ย เด็กๆจะเห็นว่าทราย ไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ แล้วทรายก็มีน้ำหนัก ทรายมันจะอยู่ก้นแก้ว ทรายมันจะหนัก และมันจะตกลงมาจมอยู่ก้นแก้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูจอยจะใส่เมล็ดถั่วเขียวนะคะ 3ช้อนชานะคะ 1 2 3 เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ ครูจอยทำการคนให้เข้ากันนะคะ ดูซิเมล็ดถั่วเขียวมันจะละลายในน้ำหรือเปล่า สรุปว่าเมล็ดถั่วเขียวไม่ละลายในน้ำนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักตกลงไปก้นแก้วเหมือนกันค่ะ ต่อไปครูจอยจะทำการทดลองใส่เมล็ดโฟมลงไปในน้ำนะคะ 3ช้อนชานะคะ ดูซิว่าเมล็ดโฟมจะละลายในน้ำหรือเปล่าเอ่ย 1 2 3 แล้วครูจอยก็จะทำการคน ให้เข้ากัน แล้วให้เด็กๆสังเกตดูเป็นไงคะ เม็ดโฟมอยู่ตรงไหนของน้ำคะ เด็กๆลองทำการสังเกตดูสิคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า เม็ดโฟมเนี่ยจะอยู่บนผิวน้ำใช่ไหมคะ เพราะว่าเม็ดโฟมจะเบากว่าทรายนะคะ และก็ไม่ละลายน้ำ จากกิจกรรมนี้เด็กๆจะเห็นว่า เม็ดทรายเมล็ดถั่วเขียวและเม็ดโฟมไม่ละลายน้ำนะคะ ส่วน น้ำตาลแว่น น้ำตาลทราย เกลือ แป้งมัน จะละลายในน้ำได้ดีค่ะ น้ำไม่สามารถที่จะ ละลายสิ่งของได้ทุกอย่าง มันจะมีบางอย่างนะคะ ที่ละลายในน้ำได้ไม่ดี หรือว่าไม่ละลายน้ำเลยก็จะมี ทราย เม็ดโฟม และเมล็ดถั่วเขียว ถ้าหากเด็กๆจะทำการทดลองที่บ้าน ก็อาจจะเปลี่ยนจาก เม็ดถั่วเขียวเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็น เมล็ดข้าว หรือเป็นก้อนหินก็ได้นะคะ กิจกรรมนี้ให้เด็กๆลองไปทำดูที่บ้านนะคะ วันนี้ครูจอยก็ขอจบกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ